ตามหากระบะแคปสภาพสวยๆ วิ่งน้อยใช้งานน้อย คันนี้บอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สามหมื่นแปดพัน เท่านั้น ใครที่ตามหากระบะแคป สองจุดสี่ Entry นะคะ หน้าหมูป่าสภาพสวยเดิมโรงงานใหม่กิ๊กคันนี้นะคะ จัดมาให้ในราคา สี่แสนแปดพัน บาทค่ะลูกค้า โปรขับฟรี สาม เดือนดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รถคันนี้ให้เร็วให้ไวเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาปุ๊บรีวิวให้ดูปั๊บนะคะ Revo สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน นะคะ ประวัติดีรายได้พอจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะลูกค้า สภาพรถสวยเดิมโรงงานเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงใช้งานเพียง สามหมื่นแปดพัน เรียกได้ว่าแทบไม่ได้ใช้งานเลยค่ะลูกค้า สีเทาดำเป็นสีที่หายากนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ออกรถกับเซลเอสามารถนะคะ โทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ พนักงานเงินเดือนขอฐานเงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อายุงาน หก เดือนขึ้นค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ถ้าสนใจ Revo Cab คันนี้นะคะ รีบทักมาสอบถามปรึกษารายละเอียดเงินดาวน์ยอดผ่อนก่อนได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เรามีทั้งหมด สิบ แบงค์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีธนชาติเกียรตินาคิน ไทยพาณิชย์ทิสโก้โอริโคลูกค้าค่ะ เราจะดูให้นะคะ เข้าเงื่อนไขธนาคารไหนเราก็จัดธนาคารนั้นให้นะคะ ลูกค้าจองออนไลน์เพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ เตรียมเอกสารให้ครบนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ จังหวัดที่ท่านอยู่เข้าไปเซ็นให้ถึงบ้านค่ะ เตรียมเอกสารนะคะ ให้ครบนะคะ นั่งรอที่บ้านได้เลยค่ะ แจ้งวันที่ท่านสะดวกเซ็นได้เลยนะคะ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะคะ น้องเอได้มารอบนี้บอกเลยว่ารถล็อตนี้ที่เข้ามาก็คือสภาพเหมือนกันหมดเลยปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ลูกค้า วิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ เราก็พยายามคัดรถสวยมาให้ลูกค้ารถเดิมๆนะคะ ลูกค้าออกมือสองสบายใจได้ว่าคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มแน่นอนเพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ ก็คือไม่ต่ำกว่า หกแสนอยู่แล้ว แต่ของเราขายราคาประหยัดกว่าไม่ต่ำกว่า สองแสน สองแสนกว่าบางคันนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ อันนี้รถใช้งานเพียงไมล์สามหมื่นแปด เรียกได้ว่าเขาแทบไม่ได้ใช้งาน โคมไฟหน้าใสแจ๋วนะคะ สีนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีร่องรอยอะไรเลย เรียกได้ว่าลูกค้าเหมือนได้ป้ายแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคันนี้นะคะ ใครพลาดถือว่าพลาดมากๆนะคะ ลูกค้าน้องเอนะคะ ในส่วนของยางค่ะลูกค้านี่เลยค่ะ ดอกยางหนาๆปี สองพัน นะคะ ยี่สิบสาม นะคะสำหรับคันนี้ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ รถแทบไม่ได้ใช้งานนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวไล่รอบคันให้ดูกันก่อนนะคะ ว่ารถสวยเดิมขนาดไหนนะคะ ฟิล์มเฟิร์มก็คือลูกค้าขาสภาพสวยกิ๊กเลยจริงๆคันนี้ไม่มีตำหนิไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะคันอื่นที่ไล่ๆไปยังว่ามีรอยขีดข่วนอะไรบ้างแต่คันนี้ลูกค้า คือเขาซื้อมาจอดจริงๆนะคะใครได้ไปนี่สุดยอดเลยแม็กไลเนอร์สภาพเดิมๆนะคะนี่ค่ะ น่าจะยังไม่ได้ป้ายทะเบียนด้วยซ้ำลูกค้า ออกรถมานะคะ นี่เลยค่ะ ไล่รอบคันให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูขอบนะคะ ขอบประตูต่างๆว่าเดิมไหมนะคะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยไหมนะคะ เข้าไปดูได้ในกันได้เลยนะคะ อ่ะเปิดมาลูกค้า ก่อนอื่นก็คือทุกคลิปเหมือนที่ที่เคยรีวิวให้ดูนะคะน้องเอก็จะดึงขอบประตูให้ดูก่อน ว่ามีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมมี ชนหนักมาไหมพิสูจน์ยังไงนะคะเผื่อที่ลูกค้าที่ดูออนไลน์อยู่ไม่สะดวกมานะคะอยากจะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมรถคันนี้นะคะน้องเอก็ดึงให้ดูได้แบบทุกคลิปเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยลูกค้าเม็ดอาร์คประกบเดิมโรงงานสภาพนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใหม่มากลูกค้าไม่มีฝุ่นไม่มีเศษ ฝุ่นอะไรเข้ามาในร่องนี้เลย ให้ดูความใหม่ของตัวรถ ดูด้วยสายตาก็ผ่านแล้วไม่ต้องพาช่างมาเลยคันนี้ นะคะ ขอบประตูต่างๆหัวน็อตเดิมๆนะคะ นี่ค่ะ ไมล์สามหมื่นแปดเขาแทบไม่ได้ใช้จริงๆลูกค้าหัวน็อตตามแผงประตูก็คือซูมให้ดูได้ทุกจุด หัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับจ้าเดี๋ยวเราไปฝั่งด้านฝากันต่อนะคะดูด้าน ฝั่งคนขับไปแล้วไปดูฝั่งด้านซ้ายไม่ใช่ด้านฝาอ่ะ ไปกันเลยค่ะ น้องเอไม่ได้มีคันเดียวนะลูกค้านะมีสีขาวมีสี เทาใหม่ด้วย แคปเปิดกว้างขึ้นลงได้สะดวกสบายนะลูกค้านะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่เลยค่ะ ใครที่ตามหากระบะแคปนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะยังสวยขนาดนี้นะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดึงดูด้านซ้ายว่าขอบประตูจะสวยเดิมไหมนะคะลูกค้ามีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาหรือเปล่า นี่ค่ะ ดึงให้ดูได้ทุกบานบอกแล้วนะคะใครไม่มั่นใจดูรถไม่เป็นนะคะพาช่างเข้ามาได้เลยค่ะ พาช่างมาดูได้เลยนะคะถ้าใครดูรถไม่เป็นนะคะมีเพื่อนเป็นช่างก็พามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เม็ดอาร์คเรียง ตัวสวยนะคะไม่มีบิดเบี้ยวทั้งสองด้าน ตัดสินใจได้เลยค่ะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้า ขอบประตูนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ เม็ดอาร์คหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ค่ะ หมายเลขเครื่องนะคะ หมายเลขคัตทรีนะคะ ลูกค้าก็คือมาพิสูจน์กันได้เลยนะคะ ของเรารถเดิมแน่นอน นี่จ้า ไม่เอี่ยมอ่อง เงินออกห้างป้ายแดงเลย คันนี้ใครได้ไปสุดยอดมากๆ ไม่มีที่ติไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นพื้นพรมนี่นะคะลูกค้า ไม่มีรอยเปื่อย ไม่มีรอยคราบนะคะ ให้ดูได้เลย เบาะด้านหลังนะคะ สภาพเบาะนี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ นี่เบาะเรายังไม่ได้ซักให้ทีนะคะ ลูกค้ามีคราบฝุ่นบ้าง เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ พวงมาลัยสามก้าน นี่เลยค่ะ Revo สองจุดสี่ Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่มากๆทุกคน นี่เลยค่ะ ฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยเจิมนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยเจิม นี่เลยค่ะ ตัดสินใจกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ถ้าสนใจรถคันนี้อยู่ให้เร็วให้ไว เพราะบอกเลยว่าเหมือนได้ป้ายแดง ราคา สี่แสนแปดพัน บาท ราคานี้คุ้มสุดๆนะคะ ลูกค้าฟรีดาวก็ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะคะ ลูกค้าผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ได้รถปีใหม่ไปขับนะคะ แต่ถ้าใครดาวเพิ่มนะคะ ค่างวดก็ลดลงอีกนะคะ เชื้อเพลิงเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่อยากจะขอรูปเพิ่มเติมก็โทรตรง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ แอดกันมาได้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ให้ทุกมุมทุกจุดกันเลยทีเดียวนะคะ เผื่อใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แม็กไลเนอร์สภาพสวยฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยถลอกนะคะ กันรังสี ยู วี ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ หัวน็อตใต้ซุ้มล้อนะคะ หรือว่าล้อสแปร์นะคะ เราก็มีมาให้ครบให้ดูช่วงล่างในความใหม่ก่อน ให้ดูความใหม่ซะก่อนขนาดจุดนี้ที่เป็นจุดที่เลอะง่ายแล้วก็สกปรกง่ายที่สุด ลูกค้าดูนะ ขนาดใต้ซุ้มล้อยังสวยขนาดนี้ นี่คือจุดที่ต้องโดนนะคะ ก่อนเลย ไม่ว่าเราจะวิ่งไปไหนนะคะ ขี้โคลนฝุ่นขี้ดินอะไรอย่างนี้ก็ต้องโดนก่อน แต่รถคันนี้อยากจะบอกว่าสวยกิ๊กค่ะทุกคน เหมือนได้ป้ายแดงเลยค่ะ อ่ะ มาดูช่วงล่างกันเลยค่ะ ส่องให้ดูได้ทุกจุด ล้อสแปร์มีมาให้นะคะ เพลาเดิมนะคะลูกค้า แหนบหนาๆ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้กันต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์ก่อน ไปดูเลขไมล์ก่อนคันนี้นะคะ อ่าลืมไปว่าเก็บกุญแจแล้ว ไมล์สามหมื่นแปดนะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาเลยค่ะกุญแจห้อยอยู่พอดีก็เปิดให้ดูเลย อันนี้เรากว่าจะมาถึงสุราษฎร์นะคะก็เป็น สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลนะคะเลขไมล์ขยับนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้กันจ้าว่าจะสวยเดิมขนาดไหน นะคะหัวน็อตมีรอยขยับหรือเปล่านะคะนี่เลยค่ะ ตามเลยจ้า มาเลยจ้าตามมาดูสภาพห้องเครื่อง Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ Entry นะคะกระบะแคปปี สองพันยี่สิบสาม ว่าสภาพนะคะจะประมาณไหนสวยสู้ ป้ายแดงได้ไหมนี่นะคะลูกค้ามาดูกันเลยจ้า นี่ค่ะลูกค้า คือเปิดมาสวยมากนะคะสวยจริงๆตั้งแต่รีวิวมานะคะทุกคันบอกเลยว่าคันนี้นะคะ นี่ลูกค้าดูนะให้ดูความใหม่หัวน็อตคันด้านหน้านะคะสามตัวแรกไม่มีรอยขยับ สามตัวนี้สำคัญสุดถ้ารถโดนหน้ามาสามตัวนี้ต้องมีรอยขยับก่อนเลยแต่อันนี้ลูกค้าก็ดูได้เลยนะคะให้ดูความใหม่หัวน็อตไม่มีรอยขยับความใหม่ของรถ ขอบนะคะคานด้านหน้านะคะเม็ด นี่เลยค่ะ ทุกจุดคือเดิมหมดเลยลูกค้าหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะรหัสคาน อาร์ นะคะก็ยังคงอยู่ค่ะลูกค้า นี่นะคะ หัวน็อตตามจุดต่างๆไม่มีรอยขยับเลยสักจุดนะคะแก้มด้านขวาหัวน็อตแก้มด้านขวาหัวน็อต ฝากระโปรงด้านบนนะคะ หัวน็อตแก้มด้านซ้ายค่ะลูกค้า หัวน็อตแก้มด้านซ้ายหัวน็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยขยับเลย ในส่วนของฝากระโปรงด้านบนลูกค้าดูนะแผ่นกันความร้อนสวยมาก คือทุกอย่างใหม่หมด คือใช้คำว่าใหม่และสวยได้เปลืองมากสำหรับรถคันนี้ตั้งแต่รีวิวมาบอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะคะใหม่สุดแล้วนะคะตั้งแต่รีวิวมานะคะ ในส่วนของกระบะแคปที่เราได้มาปีนี้นะลูกค้านะนี่เลยจ้ะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่มีสนุมสนิมนะคะใหม่กิ๊กนะคะ นี่ค่ะ ซูมกันให้ดูได้ทุกจุดส่องกันไปทุกที่กันไปเลยค่ะ แต้มสีเดิมโรงงานของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำมันเครื่องนะคะวิ่งไปเลย หนึ่งหมื่น กิโลนะคะวิ่งยาวๆไปเลยมีบริการถ่ายฟรีให้อีกหนึ่งครั้งลูกค้าที่รับรถไปแล้วนะคะเอามาถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ มีในส่วนของนะคะโปรขับฟรีสามเดือนให้นะคะออกรถเดือนนี้นะคะมีการ์ด Family Card ให้ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะเอารถเข้ามาตรวจมาเช็คเรียกได้ว่าฟรีค่าแรงกันเลยทีเดียวค่ะแบตเตอรี่เราก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าแบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยจ้า อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะคะ ชาวสวนนะคะ หรือค้าขายออกได้ทุกอาชีพค่ะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้มีที่มารายได้จริง ขอให้ลูกค้าประกอบจริงนะคะ ชาวสวนนะคะ สวนยาง สวนปาล์มเริ่มต้นที่นะคะจำนวน หกไร่นะคะ ลูกค้าหกไร่ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้ว อายุงานหกเดือนนะคะ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น ขึ้นนะคะ ลูกค้าอายุงานขอหกเดือนขึ้น อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ใครที่อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ โทรตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ สำหรับมีประวัติหรือไม่มีทักมาคุยก่อนได้นะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นว่า ไม่มีประวัติแล้วจะต้องดาวเสมอไป เพราะว่ารถบางคันนะคะ ลูกค้าถ้าปีใหม่ๆนะคะ ปีใหม่ๆยอดจัดได้เยอะอยู่ถึงลูกค้าไม่มีประวัติก็ทักมาคุยทักมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ รถของน้องเอมีเยอะแยะมากมายหลายคันไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะคะ D-Max Cab Revo Cab ของเราเน้นรถปีใหม่นะคะ ปียี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่คือมีเยอะนะคะ อยู่ที่ว่าคันไหนเลขไมล์เท่าไหร่ใครเร็วใครได้นะคะ รถมาเร็วไปเร็วนะคะ บอกเลยว่าบางคันนะคะ จองตั้งแต่ยังไม่ทันมาจอดนะคะ ลูกค้า รีบปรึกษาเอกสารกันก่อนเลยนะคะ อ่ะ แจ้งพิกัดกันสักนิดหนึ่งนะคะ น้องเอมีสี่สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพหนองจอกมีนบุรี สาขาบุรีรัมย์อยู่โนนดินแดง หรือสาขาสุราษฎร์ธานีมีสองสาขา ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยสามารถมาออกรถกับเซลเอได้เลยทุกสาขานะคะ โทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนเปรียบเทียบได้เลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ทักมาคุยทักมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ประวัติแบบนี้ทำงานอาชีพนี้สามารถออกรถได้ไหมต้องดาวเท่าไหร่ต้องผ่อนเท่าไหร่ให้เซลเอคำนวณยอดให้ก่อนได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเกรงใจนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เบอร์นี้ add มาได้ด้วยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้หรือใครอยากจะเปิดกล้องนะคะ ดูความมั่นใจว่าเซลเอเป็นเซลจริงไหมอยู่เสรีไทยรถสวยนี่เองเลยลูกค้ามั่นใจได้นะคะ อายุงานนะคะเกือบสิบปีนะคะ ในเรื่องเงื่อนไขต่างๆ ลูกค้าสามารถสอบถามปรึกษาเบื้องต้นได้เลย ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เดี๋ยวดูเอกสารให้นะคะทำอาชีพอะไรอยู่ติดขัดตรงไหนดูมาหลายที่ทำไมไม่ได้รถสักทีนะคะ อยากจะได้รถใช้สักคันต้องทำยังไง ก็ให้ไว้ใจเซลเอนะคะ เปิดโอกาสให้เซลเอได้ดูแลและแนะนำนะคะ โทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก กันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยจริงสวยจังลูกค้ารับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ รถของน้องเอรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ทุกคันเลย ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ ยกหูกันมาได้นะคะ ถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะจ๊ะ ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เซลเอด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้สีไหนสเปคไหนนะคะ เรามีรถให้คุณเลือกนะคะ เป็นร้อยร้อยคันเลยค่ะสี่สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ สามารถจับจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัท หนึ่งพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายที่มีให้คุณนะคะ สนใจรีบยกหูมาเลยจ้า